ตอนแรกมันก็เกิดจากการที่เราเปิด Into the New World นั่นแหละค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีแค่เพลง K-pop แล้ว เพราะว่าคนส่วนมากที่มาม็อบอะค่ะบางทีก็ไม่ได้อยากฟังแค่ K-pop เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะมีทั้งสากลทั้งไทย เราก็ใช้เนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะในการบอกว่าแบบโยงเข้ากับสิ่งที่เราจะ apply ชื่อเพลงอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ การเติบโตตอนนี้มันก็จากตอนที่เราทำกันอยู่แค่ประมาณ 4-5 คนนะคะตอนนี้มันก็เกิดเป็นกลุ่มใหญ่มาก แล้วคนก็ให้เราแบบให้ความสนใจกับเรามากอะค่ะ จนตอนนี้ก็เป็นพันคน เราอยากช่วงชิงวาทกรรมการที่รัฐใช้เพลงหรือการเต้นนะคะมาควบคุมเราทำให้เราตกอยู่ในอำนาจของศิลปะนั้นนะคะเราก็เลยคิดว่าเราอยากดึงศิลปะทุกอย่างไม่ว่าจะการเต้นหรือการร้องเพลงอะไรก็ตามกลับคืนมาให้กับราษฎรไม่ใช่แค่กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งรวมถึงการเรียกร้องให้มีพื้นที่สาธารณะค่ะที่สามารถที่จะโชว์ performance ของน้องๆหรือแม้แต่งานอาร์ตใดๆก็ตามอะค่ะที่แบบตอบโจทย์เพื่อประชาชนจริงๆอะค่ะไม่ใช่แค่ตอนนี้มีแต่ห้างกับนายทุนเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีวิธีการในการที่เราจะมีเรื่องเล่าก่อนเข้าเพลงอะค่ะเราอยากมีโลกใหม่ Into the New World เราก็จะพูดขึ้นมาว่าเราเนี่ยต้องการที่จะมีโลกใบใหม่โลกที่เราฝันโลกที่มีประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญเพื่อประชาชนซึ่งมันก็จะโยงเข้าเพลงได้ถึงต่อให้ความหมายเพลงมันจะไม่ได้ถึงขั้นตรงโห 100% อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ามันสามารถ adapt apply กับสิ่งที่เราจะเอามาใช้ในการเรียกร้องได้หมดอะค่ะ ส่วนเพลงอื่นๆอะไรเงี้ยอย่างประวัติศาสตร์หรืออะไรก็ตามอย่างที่เราได้ยินอยู่คือ Don't Stop Believing อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลือกมาเพราะว่าความหมายมันดีมากมันบอกถึงการที่ว่าเราไม่หยุดฝัน เราไม่หยุดเชื่อในสิ่งนั้นและเราเชื่อว่าเราจะต้องมีประชาธิปไตยในวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น ประเทศของเราจะทันสมัย